ทุกคนไปไปโอดิโอของเรา ก้าวไกลแล้วนะคะ ได้เล่นซีรีส์นะคะทุกคน รอติดตามน้องจะเปิดกองวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้โอ้ยลิ้นพัน ดูประกบคู่สาวๆ ซีรีส์วายอ่ะทุกคน ยูริอ่ะ จะดูได้ไหมเนี่ย หมายถึงตัวเองนะ เออ หมายถึงตัวเองนะ คือแบบ ดูสิเธอจะไปสวยแข่งน้องๆเขาไม่ได้นะลูก ล่าสุดเป็นตัวนำนะคะ ซีรีส์วายเขาจะบอกว่าเป็นพระเอกหรือนางเอกดีอะ หญิงหญิงอะทุกคน อืม อย่าบอกนะ จุ๊บกันนัวเลย โอ้ยตายแล้วแม่หัวใจจะวายลูกถ้าแม่ดูได้แม่ก็จะดูนะ อืม เป็นตัวหลักเด้อ ดูประกบสี่สาวค่ะ เล่นเป็นคุณหมอนะคะ คุณหมอรันนะคะ เอาสิ แล้วเขาเชิญชวนให้ใครจะไปก็ไปได้นะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้เขาบวงสรวงทุกคน โอ้ยตายแล้ว ตื่นเต้นแทนลูกสาว คือบทมันคงไม่ลุ้นระทึกมากเนาะลูกเนาะ แม่แม่หัวใจวายนะ เออ อะไรก็แล้วแต่แม่แม่หัวใจวายนะ ประเด็นคือมันเป็นซีรีส์วายเนาะ ด้วยแบบว่า เออ ฟิลมัน แม่ก็ดัน หัวโบราณซะด้วย อืม ไปให้กำลังใจน้องดูให้กำลังใจน้องไม่ว่าน้องเล่นอะไรก็สนับสนุนหมดแหละ ถ้าดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ดู อ้าว อ้าว นั่นแหละทุกคนดีใจกับน้องเนาะ เรื่องแรกของน้องเป็นซีรีส์ อืม เรื่องแรกของน้องว่าน้องจะเล่นดีแค่ไหนเล่นได้ไปสุดประมาณไหนเนาะ อืม ให้กำลังใจกันก็ว่ากันไปประกบสี่สาวเลย เอาสิ เล่นเป็นคุณบทคุณหมอนะคะ แล้วเป็น นักแสดงตัวหลักด้วยค่ะ อืม โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น แม่จะดูได้ไหมก่อน เอางี้ จะดูได้ไหมก่อน ดูไม่ได้ก็ดู ดูได้ก็ดู เอาละ ช่องเก้าไหมทุกคน รอดู รอดู รอดูประกาศอีกทีเนาะ เออ ตื่นเต้นแทนน้องดีใจกับน้องด้วย อืม ดีใจกับคุณหมอรันด้วยจ้า เก่งมากไปไปโอดิโอน้องก้าวมาอีกก้าวหนึ่งละ ดูซิว่าจะตีบทแตกไหมเนาะลูกสาวเราจะไปสวยแข่งเขาไม่ได้นะลูกเนาะ อืม
ถ้าสมมติถูกหวยรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม ถูกหวยในคืนของในวันที่สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดผมจะบินไปฮ่องกงเลย
ไปทำอะไร
รางวัลที่หนึ่งนะ
ทำอะไร
ไปทำอะไร
ฮ่องกง
บินไปเฉยๆ
บินบินไปเล่น
ไปแค่ฮ่องกงยังเหรอ
ใช่ใช่ใช่แค่นั้นพอแล้วโอ้ไม่เดี๋ยวไปลอนดอน